เตาอบไฟฟ้า SHARP ให้คุณสนุกกับการทำอาหารหลากหลายและเบเกอรี่ได้ง่ายๆที่บ้าน
วันนี้มีเมนูเชอร์รี่ชีสพายค่ะ รับรองค่ะ คนพิเศษของน้องเอิงเนี่ยจะต้องหลงรักน้องเอิงมากยิ่งขึ้น
ได้ค่ะอ่ะทำเลยละกันค่ะพี่หมวย
ค่ะ เราจะเริ่มต้นจากการทำส่วนผสมที่เป็นของเหลวก่อนนะคะ
Come on and love me now. Come on and love me now. Come on and love me now.
พอเสร็จแล้วเราจะมาทำส่วนผสมของแป้งค่ะ ก็ผสมแป้งนะคะ แล้วก็ผงฟูค่ะ และเนยค่ะ พอได้เป็นเม็ดถั่วเขียวเล็กๆแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ส่วนผสมที่เป็นของเหลวที่น้องเอิงทำไว้ค่ะ
ค่ะ
Bright light from down to here, fall on the
พอเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาคลึงแป้งที่โต๊ะ
Come on and love me now. I will never know, 'cause you.
ให้ความหนาประมาณเศษหนึ่งส่วนแปดนิ้วเท่ากับ
ตีซะว่าสามมิลลิเมตรละกัน
ค่ะ หลังจากนั้นก็ตัดแป้งค่ะแล้วก็เดี๋ยวให้น้องเอิงช่วยแกะใส่พิมพ์
ค่ะ
Higher sounds of lovers.
เดี๋ยวก่อนที่จะนำเข้าเตาอบนะคะ เราก็ต้องวอร์มเตาเอาไว้ก่อน
อ่างั้นเอิงเป็นคนเรียง
ได้เคี่ยวถาดออกมา
โอเค
ค่ะ แล้ววันนี้เราอบขนมด้วยเตาอบไฟฟ้า SHARP ค่ะ ก่อนจะอบเนี่ยต้องวอร์มเตาไว้ก่อนค่ะ ตั้งอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช้ทั้งไฟบนไฟล่างค่ะ จะวอร์มเตานาน สิบ นาที
อืม
ค่ะ
เอิงเรียงเรียบร้อยเดี๋ยวรอสิบนาทีแล้วก็เอา
เรียบร้อย อบได้เลยเตาร้อนเรียบร้อยแล้วค่ะ
อบเลย
สิบ นาที
ค่ะ
เราจะนำเข้าเตาอบได้ เราใช้อุณหภูมิเท่ากับตอนที่วอร์มเตาค่ะที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไฟบนไฟล่างแต่ว่าใช้เวลานานขึ้นค่ะ
อืม
เป็น สิบแปดถึงยี่สิบ นาที เตาอบรุ่นนี้ดีนะคะ ทำได้ทั้งอาหารคาว ทำเบเกอรี่ก็ได้แล้วก็ให้ความร้อนทั่วถึงค่ะน้องเอิง
ค่ะ
มีไส้ความร้อนทั้งด้านบนด้านล่าง และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือขนาดกำลังดีค่ะน้องเอิง ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป
อืม
เหมาะสำหรับการใช้งานในบ้านค่ะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะ
ค่ะ
ขนมของเราสุกแล้ว ค่ะ ระหว่างรอค่ะ เราจะมาทำหน้าพายกัน
น่าจะโอเคแล้วนะ
ค่ะ เราตักใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ
โอ้โหพี่หมวย
อืม
น่ารักมากเลยอ่ะไม่คิดว่าจะทำได้
ทำไม่ยากอยากให้ท่านชมเนี่ยลองทำดูนะคะ ฝึกเอาไว้ก่อนจะถึงวันวาเลนไทน์ค่ะ รับรองว่าคนพิเศษของคุณจะต้องประทับใจแน่นอน
ใช่ค่ะ
น่าทานไหมคะ
น่าทานมากค่ะก่อนจะถึงคนพิเศษเนี่ยถึงเอิงก่อนละกัน
<laughs> เราสองคนพิเศษเดี๋ยวจะลอง่ชิมค่ะ
ใช
ท่านชมที่อยากจะลองทำค่ะ แต่ว่าจดสูตรไม่ทันเนี่ยก็สามารถคลิกไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Thaicity ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เคล็ดลับการทำเชอร์รี่ชีสพายค่ะ การนำแป้งพายกรุใส่พิมพ์ ถ้าเราตัดแป้งให้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่าแม่พิมพ์เล็กน้อย เวลาอบเสร็จแล้วเราจะได้พายที่มีขนาดพอดีกับแม่พิมพ์ค่ะ